2นะครับก็คือการแจกเงิน 10,000 บาทนะครับในเฟส 3 แล้วก็เฟส 4 นั้นที่ท้ายที่สุดรัฐบาลยกเลิกไปนะครับโดยใช้คำว่าเลื่อนออกไปก่อนนั้นนะครับรัฐบาลได้โยกงบประมาณนี้ไปใช้นะครับในการแจกจ่ายให้ส่วนราชการไปทำโครงการลงทุนก่อสร้างต่างๆโดยไปลงทุนเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำการคมนาคมการส่งเสริมการท่องเที่ยวการยกระดับรายได้นะครับนั่นก็แปลว่ารัฐบาลมองว่าการที่รัฐบาลเอาเงินไปให้ส่วนราชการทำโครงการก่อสร้างต่างๆนั้นมีความสำคัญมีความจำเป็นและคุ้มค่ากว่าแจกเงินให้กับประชาชนโดยตรงนะครับฉะนั้นแล้วเราต้องเข้าใจตรงกันนะครับว่าเดิมเนี่ยรัฐบาลมองว่าการแจกเงินให้ประชาชนเอาไปใช้จ่ายเนี่ยเป็นเรื่องที่คุ้มค่าที่สุดแต่ตอนนี้รัฐบาลยอมรับแล้วนะครับว่ามีวิธีการใช้เงินแบบอื่นที่คุ้มค่ากว่านั่นก็หมายความว่าการแจกเงิน 10,000 บาทให้กับประชาชนโดยตรงนั้นไม่ได้มีความสำคัญหรือมีความสำคัญน้อยกว่าการที่ให้เงินราชการไปทำโครงการต่างๆนั่นเองนะครับ